สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เปิดสกาศรีนครินทร์ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสัมภาษณ์กับ เพื่อนๆที่น่ารักของชาวมศวกันดีกว่า
ไปกันเลยค่ะ ขอสัมภาษณ์น้องๆแป๊บนึงได้ไหมคะ ขอหนึ่งเพลงให้กับวันนี้ค่ะเบิร์ดสกาศรีนครินทร์ หนึ่งเพลง
หนึ่งเพลงเหรอคะ เพลงอะไรดีไม่ใช่ได้
เออ
ได้ไหม
เชอรี่
อ่าฮะ คู่กันค่ะ
คู่กัน
ลองได้ไหมลองได้ไหม
โอ้โห
นิดนึงนิดนึง
เสียงหนูไม่ได้ค่ะ
โอเค งั้นขอสามคำให้กับงานเบิร์ดสกาศรีนครินทร์ปีนี้เลยค่ะ
สนุกมากค่ะ
สนุกมากขอบคุณมากค่ะ
อีกคนละคะ
งานดีมาก
งานดีมากขอบคุณน้องๆค่ะ
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่างานอะไร
ค่ะเจอกันค่ะขอบคุณค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ขอหนึ่งเพลงให้กับเบิร์ดสกาศรีนครินทร์ปีนี้หน่อยค่ะ
คือต้องร้องเพลงเลยเหรอคะ
หนึ่งเพลงพอชื่อเพลงก็ได้ค่ะ
ชื่อเพลงอะไรน้องว่าน
คนนี้ก็ได้ค่ะ
คนนี้
เอ้ยใช่ปะวะ
ของอะไร
รอยยิ้มก็ได้ค่ะของสครับค่ะ
นี่แล้วอีกคนละคะ
มีอะไรบ้างนะมึง อะไรนะ ต่อจากนี้
ต่อจากนี้จะเป็นเพลงของเธอ
ค่ะค่ะ
โอเคค่ะ แล้วขอสามคำให้กับงานปีนี้หน่อยค่ะ
ยิ่งใหญ่มากค่ะ
ยิ่งใหญ่มาก
เลิศเวอร์มากค่ะ
เวอร์มากขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะวันนี้มาเดินกับใครคะ
มากับเพื่อนค่ะ
มากับเพื่อนแล้วโสดไหมคะ
โสดค่ะ
งั้นปีนี้ขอสามคำให้กับเบิร์ดสกาศรีนครินทร์หน่อยค่ะ
อะไรดีอะ จะคิดหน่อย อะไรดี โสดโสดมากค่ะ
ยอดเยี่ยมค่ะ
ยอดเยี่ยมค่ะ
คนนี้นะคะ
ดีมากค่ะ
คนนี้ล่ะโปรโมทไหม
อยากมีแฟนค่ะ
ค่ะงั้นขอให้วันนี้ไม่เหงานะคะ กลับบ้านไปมีคู่สัมภาษณ์ค่ะ แปะ IG ดีกว่าค่ะ แปะว้าแปะว้า
njs._k ค่ะ
KRTHPAM ค่ะ N.NUCH_MINN ค่ะ
โอเคค่ะ
MINDMINNTT ค่ะ
แต่ได้ข่าวว่าอยากมีแฟน เพราะฉะนั้นเรามีเกมให้คนเล่น ก็คือเกมโสดไม่โสด โสดไหมคะ โสดไหมเอ่ย
โสดค่ะ
โสด
อยากลอยกระทงคณะอะไรคะ
บอกเลย
อายค่ะไม่ต้องอาย
ได้เลย
อ่ะหนึ่งสองสาม
คณะพละค่ะ
หนึ่งสองสาม
อย่าลอยกับแฟนค่ะ
หนึ่งสองสาม
ลอยกับแฟน
ลอยกับแฟนคนนี้นะคะ
คณะอะไรก็ได้ค่ะไม่เลือก
ไม่เลือกค่ะ ขอให้โชคดีนะคะกับลอยกระทงปีนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ขอสัมภาษณ์นะคะความรู้สึกขอสามคำให้กับศรีนครินทร์ปีนี้นะคะ
สนุกมากครับ
สนุกมาก
มันมากมาก
มันมากมากแล้ววันนี้มากับใครคะ
มากับเพื่อนครับ
มากับเพื่อนแล้วคนนี้ล่ะคะ
เพื่อนค่ะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนจริงหรือเปล่าคะทำไมมาสองคนอ่ะแล้วอยากให้หนึ่งเพลงกับศรีนครินทร์ค่ะปีนี้หนึ่งเพลงหนึ่งเพลง
ให้หนึ่งเพลงกับศรีนครินทร์เพลงอะไรดีนะ
รอยยิ้มไงรอยยิ้ม
เพลง
เพลงเหมือนกันครับ เพลงรอยยิ้ม
เพลงรอยยิ้มเหมือนกัน ค่ะงั้นขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราอยู่กับผู้โชคดีทั้งสองท่านนะคะ อยากจะทราบถึงความรู้สึกค่ะ ขอสามคำให้กับศรีนครินทร์ปีนี้หน่อยค่ะ
แน่นอนเลยก็ต้องศึกษาศาสตร์ค่ะ
ศึกษาศาสตร์แล้วพี่ล่ะคะ
ลิปตันซ่าครับ
ลิฟตันซ่าค่ะ แล้วอยากรู้ว่ามีหนึ่งเพลงที่ชอบและอยากแนะนำเพลงอะไรบ้างคะ
รอยยิ้มของสครับก็ได้ครับ
รอยยิ้มของสครับพี่ล่ะคะ
โนวันเอลแล้วกันค่ะกี่เพลงรักผ่านไปยังไม่เคยใช้กับใครสักที
มาที่คำถามถัดไปกันดีกว่าค่ะคำถามถัดไป มีคู่หรือยัง
ยังไม่มีเลย
ยังไม่มีเหมือนกันครับ
แล้วถ้าไม่มีอยากลอยกระทงกับคณะอะไรคะ
ตอนนี้ก็คณะอะไรก็ได้ เออ แค่อยู่มศวอ่ะ
หนุ่มมศวนี่ล่ะคะ
อะไรอะไรก็ได้เหมือนกันครับ แต่ว่าไปรูปป้ายมาแล้ว
ก็รู้ป้ายรู้เลยว่าคณะอะไร
spoil ได้ไหม
ขอไม่บอกแล้วกันครับ
ขอไว้บอกแล้วกัน แล้วอยากลอยกระทงกับคณะนู่นนี่นั่นแล้วฝาก IG ไว้ได้ไหมคะ
IG นะคะ L 2ตัว OOKBUA 2ตัวค่ะ
แล้วนี่ล่ะคะ
TH1 TNUXA.x ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณสองท่านนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปสนับสนุนสปอนเซอร์ของเรานะคะ ชาลิต้าแล้วก็จุ๊บขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราอยู่กับหนุ่มหล่อวิศวะนะคะ อยากจะทราบความรู้สึกขอสามคำให้กับงานศรีนครินทร์ปีนี้หน่อยค่ะ
สนุกมากครับ
สนุกมาก
ดีมากครับ
ดีมาก แล้วมีหนึ่งเพลงนะคะอยากมอบให้กับใครแล้วก็เป็นเพลงอะไรค่ะหนึ่งเพลง
เพลงอะไร
มาฟังเพลงสักเพลงสครับหรือเปล่า
เพลงใกล้เพลงใกล้ครับ
ใช่สครับ
เพลงรอยยิ้มครับผม
รอยยิ้มอะค่ะ
มีคำถามถัดไปค่ะ โสดไม่โสด
โสดหรือไม่
โสดไม่โสดเลย
โสดครับโสดครับ โสดครับ
โสดคู่ซะด้วย งั้นขอฝากไอจีหน่อยได้ไหมคะ
ชื่อจักริดนะผมในไอจีนะครับผมพิมพ์ได้เลย อภิวัตครับ underscore แล้วก็ dot
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราอยู่กับ MC of s w ที่เพิ่งได้รับตำแหน่งสดๆร้อนๆ แล้วก็มาทำเป็นพิธีกรของงานลอยกระทงปีนี้เลยนะคะ อยากจะทราบถึงความรู้สึกค่ะว่ารู้สึกยังไงบ้าง
สนุกมากครับตื่นเต้นเพราะว่าการประกวด เราก็เห็นเขาประกวดทุกรอบเนาะแล้วเราก็เป็นคนแรกที่เห็นผล มันก็จะแบบว้าวก็รู้ก่อนอะไร
อ่า ว้า วเอ้ยแล้วขอสามคำให้กับ เบอร์สกาศรีนครินทร์ปีนี้หน่อยค่ะ
มัน วุ่นมาก
วันวุ่นมากค่ะ แล้วขอต่อไปคำถามพี่ครับ
ค่ะคำถามต่อไป โสดหรือไม่โสดคะ
โสดครับ
โสดแล้วอยากลอยกระทงกับคณะอะไร
ยากเลยอะ
เอามาหนึ่งคณะ
หนึ่งคณะเหรอ กลับไปลอยกับศึกษาศาสตร์นั่นแหละครับผม
โอ้ศึกษาศาสตร์ใจรักมาก ขอฝากไอจีไว้หน่อยค่ะ
อ๋อ IG INSIDDIQ ครับ
สำหรับวันนี้ก้องขอขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ